นี่จ้าเมื่อกี้ค่ะ ก็เมื่อเช้ามันยังตูมอยู่เลยนะ แล้วตอนแดดออกมันก็ยังไม่บานนะคะ อันนี้จะเป็นซากดอกเก่าที่แอมเคยลง Facebook เนาะ คือเรื่องของเรื่องอะเมื่อเช้าอะ มันยังตูมอยู่เลยค่ะ น้องยังไม่บานอะ เที่ยงน้องก็ไม่บานนะ เนี่ยเพิ่งบานเมื่อกี้นี่เองค่ะ แล้วก็ ช่วงปลายเกสรน้องยังไม่บานเลยไหมเนี่ยเพิ่งบานเมื่อกี้นี่เอง ดีใจมากเลยอะตอนแรกยังแอบหวังเล็กๆว่า อุ้ยวันนี้ยังไม่บานเลยเดี๋ยว วันธรรมดาต้องอดเห็นแน่ๆเลย เหมือนเขารู้ว่าเขารีบบานให้เฉยเลย บานตอนนี้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ มีตุ่มเล็กๆด้วยนะคะเนี่ย ตุ่มดอกอะค่ะ ขึ้นอีกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม อือฮึ น่ารักอะค่ะ ดีใจมากเลย นึกว่าจะไปบานวันธรรมดาซะละ อย่างน้อยก็เห็นน้องบานเนาะ แล้ววันนี้ ไลท็อปนะคะนี้อัปเดต ตอนแรกนึกว่ามันจะตายนี่มัน มีต้นใหม่งอกขึ้นมาด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะงดให้น้ำ แล้ววันนี้แต่ว่า ตุ่มดอกอันนี้ช้ามากเลยอะ คือ ดอกมันโตช้านะคะ แต่ว่า เนี่ย มันมีตุ่มดอกเยอะมาก เนี่ยเกือบ ทั้งต้นเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหม แต่ดอกน้องเขาแบบ พอเป็นตุ่มแล้วแบบ แทงดอกช้ามากค่ะ หมายความว่าขนาดของดอกเขาอะ ช้ามาก ไม่เหมือน เนี่ย อันเนี้ยจริงๆแล้วอะ มันออกไปพร้อมๆกับดอกแรกของ ชูแมนที่บานเนี่ยนะ แต่ชูแมนเนี่ย การเติบโตของดอกเขาอะระยะเวลาของจะบานเนี่ย คือไวมากสำหรับคนที่แบบอยากจะเลี้ยงแคคตัสแล้วเห็นดอกไวๆอะ ก็แนะนำแมมชูแมนเนาะ เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้ออีก แต่เนี้ย ก็ยังไม่รู้นะว่าดอกมันจะเป็นยังไง ก็ลุ้นอยู่ว่า ก็มือใหม่อะ ก็ยังไม่แน่ใจว่า มันจะรอดมันจะตายอะไรเงี้ย ก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงอะค่ะ แต่ว่าทุกต้นมันก็ยังแบบ เนี่ย มันก็ยังอยู่ดีอยู่นะ ก็อยากจะขยายพันธุ์นะคะ ลองศึกษาไป เพื่อนๆที่สนใจก็ ลองเลี้ยงดูก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเพาะเนี่ยมะพร้าวทะเลทรายดู